สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา channel ครับผม คิดถึงกิจกรรมใหม่ให้นึกถึงช่องพี่ต่อด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เสียเวลาแวะมาดูคลิปพี่นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวกิจกรรมให้นะฮะวันนี้ฮะมาดูกัน เห็นไหมอยู่ข้างหน้าเห็นป่ะ กิจกรรมร้านค้าพเนจรแสงอาทิตย์นะฮะ การันตี skin limited ใน สองร้อยห้าสิบ คูปองเขาว่าอย่างนั้นนะ ในร้านค้าพเนจร ระยะเวลากิจกรรม เก้า มิถุนายน สองห้าหกห้า ถึง สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกห้า ครับผม ก็ประมาณ สี่ วันเนาะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็ประมาณ สี่ วันนะ ร้านค้าพเนจรเนาะ ก็จะมี skin ของอาเรน อิลูเมีย อาเลเตอร์มายังไงวะ แสงอาทิตย์เนี่ย แล้วก็มีซาต้าเนาะ เป็น skin ของแสงอาทิตย์ สาม อัน แล้วก็อาเลเตอร์นี่น่าจะมาแจมด้วยเนาะ เขาบอกว่าเคมการันตีใน สองร้อยห้าสิบ นี่คือต้องได้ skin limited ใช่ไหม จริงเหรอวะ โอเค เดี๋ยวพี่พาไปดูก่อนแล้วกันว่ากิจกรรมเนี้ยมี skin อะไรบ้างเนาะ ไป เดี๋ยวพี่พาไปดู อันนี้เป็น skin แรกนะ Sunlight God ของอาเลนนั่นเอง เป็น skin ระดับ limited สีส้มนะครับผม โอเค นี่เป็น skin ของอิลูเมียนะ ก็อยู่ใน Sunlight เหมือนกัน limited สีส้มเช่นเดียวกันครับผม อ่ะ skin สุดท้ายก็เป็น skin Sunlight God เหมือนกันของซาต้านะ อันนี้เป็น skin ระดับ legend นะ ไม่ใช่ limited นะครับ ก็คือสาม skin นี้เป็น skin ของ Sunlight เนาะ แล้วก็มี skin นี้มาอีกหนึ่ง skin ไม่ไม่เกี่ยวกับ Sunlight นะ เป็น skin ของอเลสเตอร์นักบาสนั่นเองฮะ โอเค ไป ก็สี่ skin นี้จะอยู่ในกิจกรรมนี้นะ เดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูในหน้ากิจกรรมหน่อยไป โอเค หน้ากิจกรรมก็เป็นเหมือนร้านค้าพเนจรทั่วไปนะ แต่พี่ต้องบอกว่าพี่มี skin ครบแล้วนะ ทั้งหมดสี่ skin นี้ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวเป็นแนวทางให้แล้วกันนะ เขาบอกว่าถ้าเราสุ่มจะได้หนึ่ง skin เนี่ย ถ้าดวงไม่ดีเลยอ่ะ จะอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบเนาะ จะได้หนึ่ง skin ที่เขาบอกว่าการันตี limited ใน สองร้อยห้าสิบ เนี่ย มันก็ต้องลุ้นนะว่าจะได้ limited หรือเปล่า เพราะว่าถ้าได้ฝั่งฝั่งขวาเนี่ย มันจะเป็น skin legend สองอันเลยนะ แต่ถ้ามาได้ฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะเป็น limited สองอันไง คือจริงๆมันไม่ถึงนะ พี่ลองคิดให้ละ คิดให้นี่ ที่ลองคำนวณจากตรงนี้เห็นไหม สุ่มครั้งแรกสามเนาะ สุ่มไปเรื่อยๆ จนเกือบถึงอันสุดท้ายเนาะ มันจะมีสิบสองครั้ง สุ่มครั้งที่สิบเอ็ดก็จะเสียประมาณสองร้อยสามสิบสามเนาะ จะได้หนึ่ง skin แต่ถ้าเราจะเหมาหมดกระดานน่ะ จะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบแปดคูปอง เราก็จะได้ทั้งหมดกระดานไปเลย ก็จะได้ทั้งหมดสอง skin เนาะ เลือกได้สอง skin ก็ถือว่าโอเคนะ ก็แล้วแต่นะ โอกาสที่จะได้รับ skin ถาวร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ หกสิบสามจุด ห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มี ท่าเต้น สี่เปอร์เซ็นต์ บัตรเช่า skin ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีโมจิ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ตัวพี่มีหมดแล้ว แต่เดี๋ยวพี่จะไปสุ่ม ไอ ดี ผบ.ให้ดูเป็นแนวทางเนาะ สุ่มสักหกครั้งแล้วกัน ถ้ามีดวงก็อาจจะได้ แต่ตัวเนี้ยตัวหลักพี่อ่ะพี่มีครบแล้ว แต่พี่จะลองเล่นให้ดูเนาะว่าหกครั้งเนี่ยจะมีโอกาสหรือเปล่าเนาะ โอเคครับ ไปเดี๋ยวเริ่มสุ่มกัน โอเคครับ ในเมื่อตัวพี่มีแล้ว เดี๋ยวพี่จะมาลองเล่น ไอ ดี ผบ.ดูนะ มาดูว่าวันนี้ผบ.จะมีดวงหรือเปล่า เดี๋ยวจะสุ่มสักหกครั้งเนาะ เอาแค่ครึ่งกระดานพอ เพราะว่าตัวผบ.มีงบอยู่แค่นี้ พี่ก็จะเล่นให้ดูเป็นแนวทางนะ เป็นแนวทางนะน้องๆ เพราะว่าตัวหลักพี่มีแล้วนะ skin ครบทุก skin ละ โอเค เดี๋ยวมาลองกดให้น้องๆดูหน่อยว่า โอกาสของหกครั้งเนี่ยมันจะได้อะไรบ้าง อ่ะ ครั้งแรกสามนะฮะ ไปก่อนเลย มาดูดิมันจะล็อกหรือเปล่า สาม โอ้โห เฮ้ย ได้บัตรเช่า skin อิลูเมียมา ครั้งแรกเนาะ ครั้งที่สองก็ห้าคูปอง ไป ครั้งที่สอง ห้าคูปอง ได้อะไร ห้าคูปอง โอ้โห เอฟเฟกต์สังหาร สามวัน ครั้งที่สาม ห้าคูปอง ไป มีดวงไหมวันนี้ มีดวงไหม ไม่มีดวง ครั้งที่สามก็ ไม่มีดวง ครั้งที่สี่จะเริ่มแพงแล้วนะ ครั้งที่สี่สิบห้าแล้วนะ ไป ปึ๊บ ครั้งที่สี่ ได้อะไร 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 โอ้โห เอฟเฟกต์วิ่งเมเปิลสามวัน มาดูครั้งที่ห้ากัน สิบห้าแล้วนะ ครั้งที่ห้าสิบห้า ไป มีดวงไหมผบ.โอ้โห ได้ท่าเต้นมาว่ะ ผบ.ได้ท่าเต้นมา เออ ถือว่าได้ท่าเต้นมาอยู่อะ โอเคครับ จะสุ่มครั้งสุดท้ายแล้วนะ มาดูกันว่าจะมีดวงหรือเปล่า เป็นกำลังใจให้พี่กับผบ.ด้วย ไปครับ ครั้งสุดท้าย เอามือปิดไว้ได้ไหม เอามือปิด เอามือปิด ฟังเสียง แง้มแง้มมาดูหน่อย แง้มมาดูหน่อย แง้มมาดูหน่อย อ๋อเสียว แง้มมาดูหน่อย โอ้โห มึงจะลุ้นทำไมเนี่ย พี่ไม่เห็นนะ พี่ค่อยๆแง้ม ได้รองเท้าวิ่งจอมปีศาจ ก็ประมาณนี้เลยนะ ถ้าเราจะสุ่มครั้งที่เจ็ดเราจะเสีย ยี่สิบห้า คูปองละ โอเคครับ ก็ถือว่ามาเล่นเป็นแนวทางให้น้องๆดูเนาะ อยากดูรีวิว skin ท้ายคลิปหรือเปล่าล่ะ ให้จะให้ดู skin ของซันไลท์สองอันระหว่างอิลูเมียกับ อาเลนเนี่ย ก็ถ้าหมดกระดานนะน้องๆ ฟังให้ดีๆ ดูคลิปพี่อ่ะ ดูให้จบนะ ดูให้จบ หมดกระดานจะอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบสามเนาะ ถ้าเราจะสุ่มเอาแค่หนึ่ง skin อ่ะ มันล็อกแน่นอนอ่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบสามคูปองเนาะ skin แรกที่เราจะได้อ่ะ ก็คือครั้งที่สิบเอ็ดนั่นแหละ จะเสียสองร้อยสามสิบสาม แล้วสุ่มครั้งสุดท้ายก็จะเสีย เสียเพิ่มนั่นแหละ ที่เขาบอกอ่ะ ก็จะเสียเพิ่มไปอีก ถ้าทั้งหมดอ่ะเหมาไปเหมาหมดไปเลยก็ห้าร้อยเก้าสิบแปดคูปอง โอเคครับ จบกิจกรรมนี้สรุปว่าวันนี้ไม่มีดวงนะ ได้แต่ท่าเต้นมา ท่าเต้นลูเมีย โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อไปครับผม ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับน้องๆ เป็นกล่องนักรบ จักรวาลเพียงเก้าคูปอง แต่ว่ามันเก้าคูปองจริง แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกในเท่าไหร่ไง หลายๆกล่องมันก็ไม่ใช่เก้าคูปองนะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันว่าเป็นแนวทางให้ดูเนาะ เขาเขียนว่ามาพร้อมกับ นักรบ เหรียญนักรบจักรวาลมาอีกแล้ว เพื่อนำไปแลกของรางวัลในร้านค้า โอ้โห อย่างเงี้ยยาก เขาบอกว่ากิจกรรมเริ่มวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกห้า ถึง สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกห้า ก็เวลาประมาณ หก วันเนาะ ก็จะมี skin ของลิกเตอร์ ดาซี่ แล้วก็มีกรอบเวเลอร์พาร์ทเห็นไหม กรอบเนี่ยสวยอยู่นะ แล้วก็มี skin เวเลส แล้วก็ skin ของซาต้าเนาะ ไปเดี๋ยวคลิกเข้าไปดูหน่อย หน้ากิจกรรมเป็นยังไงนะ ปรับ โอ้โห พี่ก็ มีแล้วนะ skin ลิกเตอร์ ซาต้า เวเลส ยังไม่มีแค่ดาซี่เนาะ แล้วก็มีชิ้นส่วน skin ที่ชิ้นส่วนผมมาด้วยนะ ชิ้นส่วนผมของลิกเตอร์นะ แล้วก็เหรียญโอกาส เห็นไหมเหรียญ จะมีโอกาสออก เห็นไหม ห้าสิบเหรียญก็ยากอยู่นะ เหรียญนักรบจักรวาลเนาะ แล้วก็แตะดูด้วยนะ มันมีเวลาหมดด้วยนะ เดี๋ยวเหรียญหายงงอีก แล้วก็มีห้าเหรียญ สามเหรียญ หนึ่งเหรียญ แล้วก็เป็นชิ้นส่วน skin ชิ้นส่วนฮีโร่ เพชรเนาะ อัตราการ drop ของเขานะ เห็นไหม แล้วก็มีกรอบนี่ เป็นเวเลอร์พาร์ท กรอบเวเลอร์พาร์ทซีซั่นหกนี่ก็ถือว่าสวยอยู่นะ แรแรมาก เขาเขียนว่าเปิดเพื่อลุ้น กรอบโปรไฟล์และ skin รางวัลอื่นๆ skin ถาวรมีโอกาสออก ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ครึ่งของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละตีไป กรอบโปรไฟล์และชิ้นส่วนประกอบ หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เหรียญนักรบจักรวาล สิบสามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ชิ้นส่วนฮีโร่ ชิ้นส่วน skin สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพชร ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เลยนะ โอกาสที่มันจะออกอ่ะ มีแบบ โอ้ ยากเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ลองสุ่มเป็นแนวทางให้ดูแล้วกันเนาะ สุ่มมากสุ่มน้อยมันก็แล้วแต่ดวงนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้ก็มาเล่นเป็นแนวทางให้ดูแล้วกันว่าเหรียญมันจะออกดีไหม พี่มาลุ้นเหรียญอย่างเดียวเลย มาลุ้นเหรียญให้ดูไง เพราะว่ามันเก็บเหรียญเอาไปแลก skin ได้เนาะ โอเค คงจะเคยเห็น skin แล้วเปล่า อยากดูไหม skin หน้าตาเป็นยังไง ก่อนเล่นกิจกรรม โอเค ได้อยู่บางคนไม่รู้นะ เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อน ว่าหน้าตา skin เป็นไงนะครับ เสียเวลานิดนึง พาไปดู อ่า นี่คือ skin แรกนะ เป็น skin ของ Richter Space Ronin นั่นเอง เป็น skin Star Wars นะ แล้วพี่ก็ใส่ชิ้นส่วนสีผมแล้วด้วย สีทอง อันนี้เป็น limited สีส้มนะ ค่อนข้างจะ rare อยู่ครับผม ไปดู skin ถัดไป ก็เป็น skin ของเวเลสเหมือนกัน เป็น skin อวกาศเหมือนกันนะ limited สีส้มครับผม ก็ถือว่าสวยงามอยู่ ดู skin ถัดไปดีกว่า skin ถัดไปก็เป็น skin ของซาต้านะ ซาต้าอวกาศเป็น limited สีส้มเช่นเดียวกัน อันนี้พี่ได้มาจาก Valor Pass เนาะ สัก season หนึ่งจำไม่ได้ละ ไปดู skin ที่พี่ยังไม่มีกันดีกว่า ไป skin สุดท้าย skin ของดาซี่นั่นเอง skin อวกาศนะ อันนี้พี่ยังไม่มี คราวที่แล้วเขามีมาลดราคาขายอยู่พี่ก็พลาดไปเนาะ ก็โอเคครับ ก็เป็น skin ทั้งหมดของกิจกรรมนี้เนาะ โอเคครับ เรามาตรงร้านค้า item เนาะ เดี๋ยวพี่มาลองเล่นเป็นแนวทางให้น้องๆดูสัก กี่กล่องดี มันกล่องละเก้าคูปองเนาะ มันซื้อได้สูงสุดเหมือนกันร้อยกล่องเก้าร้อยคูปอง เดี๋ยวพี่จะลองสัก วันนี้ลองหกกล่องพอแล้วกัน หกกล่องเนาะ เมื่อวานลองไปสิบเอ็ดกล่องก็ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ลองแค่หกพอ ซื้อไป เป็นแนวทางนะครับ ปุ๊บ โอเคครับ เรามาอยู่กันที่คลังนะ มาที่คลัง เก็บของพี่ เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่าหกกล่องจะได้เหรียญ เหรียญหรือเปล่านะ จะได้เหรียญกี่อัน หรือว่าจะโชคดีออก skin หรือเปล่า หรือว่าจะออกกรอบ แล้วแต่ดวงแล้วกัน เอามาเล่นเป็นแนวทางให้น้องๆดูนะ เดี๋ยวพี่จะเปิดทีละสองกล่อง กดใช้นะ อย่าไปกดผิดขายนะ มีคนกดผิดแล้วนะ ดูดีๆ ไม่ต้องรีบไม่ต้องลน ไปฮะทีละสองกล่อง จะออกอะไรไปสองกล่องแรกเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วย กดเป็นกำลังใจกดไลค์ให้ช่องพี่ด้วยนะครับ ไม่มีคนสนับสนุนนะ พี่มาเล่นเป็นเป็นแบบมาใช้งบของพี่นี่แหละ ตังก็ไม่ค่อยมีแต่ก็มาเล่นเป็นแนวทางนะ หวังว่าสักวันหนึ่งช่องเราจะแบบจะเดินเติบโตนะฮะ โอเคป่ะ เป็นกำลังใจพี่ด้วย สองกล่องแรกไป อือหือลุ้นเลย เอามือปิด หลับตาไว้ ฟังเสียง อือหือ น้องๆเห็นแล้ว พี่ยังไม่เห็นแต่พี่ค่อยๆแง้มดูหน่อยนะ มันจะออกอะไรวะ โอ้โห ปวดร้าว ชิ้นส่วนทั่วไป ชิ้นส่วน <laughs> โอ้ย เครียด คุณหลอกดาว ไป ไปต่อ ไปอีกสองกล่อง ถ้ามันมีดวงอ่ะ สองกล่องมันก็ออก ไม่เกี่ยวหรอกว่ากี่กล่องอ่ะ แล้วแต่ดวง ถือว่าวัดดวง ไปอีกสองกล่อง หลับตา ฟังเสียง เอามือปิด อือหือ เสียงแบบนี้ ค่อยๆแง้ม มาดู โอ้โห เออ เฮ้ย ได้มาเหรียญหนึ่งว่ะ โอเคนะ ได้มาเหรียญหนึ่งปะ เปิดต่อ โอเคครับ สองกล่องสุดท้าย ไป โอ้ หลับตา ฟังเสียง มีดวงไหม มีดวงไหมวันนี้ มีดวงไหม ฟังเสียง อือหือ โอ้โห ไม่ต้องหัวเราะเลย พี่ค่อยๆแง้มดูหน่อย พี่มือปิดไว้อยู่ เห็นก่อนใช่ไหม ให้สิทธิ์เห็นก่อน โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ได้อันนี้มาว่ะ ได้อะไรมาเนี่ย อ๋อ ได้ สีหีบ สีผมโรนิน สเปคโรนิน โอเค สุ่มไปหกกล่องก็ได้มาที่สีผมเนาะ แต่ลองดูดิเป็นไงหน้าตามัน โอ้โห มีหมดแล้วอ่ะ <laughs> มีทุกสีแล้ว เฮ้ย แสดงว่าโอกาสมันก็มีโอกาสอยู่เนาะ มันบอกว่า ไอเนี่ย โอกาสออกชิ้นส่วนประกอบสกิน หนึ่งจุดสี่ กับโอกาสออกกรอบ มันก็พอๆกันนะ แต่ว่าพี่เสือกได้อันนี้มาแทนไง แต่ไม่ได้อะไร เดี๋ยวเรามาลองดูดีว่า เรากดอันซ้ำจะได้อะไรนะ อ่ะ กดไป เฮ้อ เพชรห้าสิบ <laughs> ก็ประมาณนี้นะ สุ่มไปหกกล่อง ถ้ามันมีดวงมันก็จะได้เหรียญเอาไปแลก เดี๋ยวไปดูกันว่าเหรียญอะเอาไว้ทำอะไร โอเค เรามาดูกันตรงที่แลกของรางวัลนะ มาดูตรงกล่องสกินนักรบจักรวาลเห็นไหม อันไหนมีแล้วมันก็จะขึ้นว่ามีแล้ว ลิกเตอร์ใช้ ยี่สิบสาม เหรียญนะ ซาต้า ยี่สิบสาม เหรียญ เวเลส สิบแปด เหรียญ ดาซี่ สิบแปด เหรียญ แล้วก็มีดดาบของลิกเตอร์ใช้ สาม สามอัน แล้วก็กล่อง skin หีบสีเนี่ย ใช้หนึ่งเหรียญเนาะ แลกได้ ก็ประมาณนี้นะ วันนี้ถือว่าไม่มีดวง เอ้ย แต่ก็ยังได้นี่มานะ สีผม ถ้ายังไม่มีสีผมนี่ก็พอได้อยู่เนาะ แต่ว่ามันซ้ำก็เปลี่ยนกลายเป็นเพชรเนาะครับ ก็ถือว่ากิจกรรมวันนี้เนาะ โอเค แถมท้ายคลิปให้หน่อยเนาะ เผื่อคนอยากเห็น skin ของอาเลนแล้วก็อิลูเมียเนาะ ใน skin นี้เนาะ โอเคครับผม นี่ สวยอยู่นะน้องๆ หมดกระดานพี่ก็ว่าคุ้มอยู่นะ หมดกระดานก็เลือกได้ไงสอง skin เนาะ จะเอาซาต้า หรือว่าจะเอาอาเลน หรือว่าจะเอาอิลูเมียก็ได้ นี่ฟันปกติ ฟึบฟึบฟึบ skill แรก ฟึบ มีฟัน skill แรก ฟึบฟึบ ฟึบ skill สองเนี่ยเป็นการพุ่งไป ฟึบ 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 skill สามเป็นการล็อกขา ฟึบ ฟึบ โอ้ ถือว่าสวยนะ ฟึบ ฟึบ โอเค ประมาณนี้ไม่มีท่า warp นะ เดี๋ยวเรามาดูของลูเมียบ้างแล้วกัน ซันไลท์นะ มาดูลูเมีย นี่ โอ้โห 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 รัวๆ ตีปกตินะ เมื่อกี้นางรัวมาเลย โอ้โห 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 โอเค น้องๆ ก็ประมาณนี้นะ ก็พี่มารีวิวให้ดู skin ตอนจบ เผื่อบางคนอยากได้เนาะ ก็ถือว่าสวยอะ ถือว่าเป็น skin ที่เอฟเฟกต์ถือว่าอลังการพอสมควรนะฮะ ถือว่าวันนี้ไม่มีดวงนะฮะ ก็พี่ก็มาเล่นเป็นแนวทางให้น้องๆดู ถ้าน้องๆถูกใจก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะ ช่องพี่จะได้มีกำลังใจทำช่องต่อไปนะครับ ก็อย่างว่าใคร <laughs> อยากสนับสนุนก็ช่วยดูคลิปพี่นั่นแหละครับ แล้วก็ไม่ต้องข้ามโฆษณาเนาะ พี่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ โอเคครับผม หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ กับการตัดสินใจในการเล่นกิจกรรมนะ การลงทุนมันย่อมมีความเสี่ยงนะ บางคนก็อาจจะสุ่มกล่องเดียวก็ได้ สองกล่องได้เลยอะไรเงี้ย สุ่มเป็นสิบก็ไม่ออก บางคนสุ่มเป็นร้อยก็ไม่ออก ก็แล้วแต่ดวงนะ ก็เล่นกิจกรรมเอาพอประดีพอประมาณเนาะ ถ้าดวงเราไม่มีก็หยุดก่อนเนาะ อย่าไปฝืนเล่นต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้น้องๆ ดูแลสุขภาพด้วยนะ โอเค วันนี้พี่ทำคลิปดึกเว้ย โอเค เดี๋ยวพี่จะรีบนอน จะรีบรีบจบคลิปรีบนอนเนาะ ใครอยากเล่นกิจกรรมไหนถ้ามันคุ้มก็เล่นตามเอาเนาะ พี่ก็รีวิวให้ อาจจะรีวิว นานกว่าคนอื่นหน่อย แต่พี่ก็ค่อนข้างจะรีวิวละเอียดอยู่นะครับ ไปละ ดูแลสุขภาพ ดูแลโลก และโลกก็จะดูแลคุณครับผม สบายสบายสไตล์เรา ขอบคุณครับที่รับชมคลิปพี่เนาะ บาย เออ ลืมบอกไปว่า ฝากกดติดตามช่องพี่ด้วยนะ เพราะว่าพี่มี stream เล่นเกมด้วยนะ อาจจะ stream บ้างไม่ stream บ้างก็ถ้า stream แจ้งอยากให้แจ้งเตือนก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ ถ้ากดติดตามแล้วอะวันไหนพี่ stream ก็เข้ามาร่วมสนุกมาเล่นด้วยกันได้นะครับ โอเค ไปจริงๆละ